ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ พอดีโนเอล โนเอลชุดวาคิลี่จะมานะครับ ผมเลยเตรียม เตรียมเพชรไว้นะครับ แล้วมันเป็นแอตตา return ไงแล้วรู้สึกว่าโนเอลวาคิลี่เนี่ยจะใช้ตั๋ว limit ในการซื้อนะครับ ตั๋วสีม่วงเนี่ย เพราะฉะนั้นผมซื้อไปก่อนเลย เพราะว่า แอตตา return เนี่ยมันให้ซื้อฟรีๆดองไว้นะครับ ดองไว้เลย ไอ้พันสองเนี่ยที่มันลดราคาอยู่เนี่ยพันสองเนี่ยซื้อเก็บไว้ครับจนกว่ามันจะขึ้นราคานั้นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจเมเลโอมันจะ return อีก มันก็จะมีให้ซื้ออีก เพราะฉะนั้นผมซื้อเก็บไว้เลย เนี่ยพันห้าแล้วผมไม่ซื้อแล้ว ผมซื้อแค่เจ็ดรอบพอ ผมซื้อแค่เจ็ดรอบพอ แล้วเจเมเลโอมาอีกเราก็ซื้ออีก แล้วก็รอวาคิลี่ แล้วเราก็มีตั๋วตอนนี้มีตั๋วเก้าสิบแล้ว โอ้โหวาคิลี่เราจะไปจัดหนักจัดเต็มนะครับผม สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอินเชยนะครับกับวาเนซ่า ประกายแสง NuTTy นะครับผมวาเนซ่าของผมพลัง เจ็ดหมื่นสองพัน แล้วนะครับผมเพราะว่า ดู crit rate นะ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห ไม่ใช่อะไร เอาของแอตตามายืมใส่นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการรีวิวเจ้าวานเนซ่ากันว่าจะตึงขนาดไหนนะครับผม ทีนี้ปั้นมา สอง ดาวแล้วก็การ์ดใส่ของแซลลี่เพราะไม่มีการ์ดประจำตัวนั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์
สาม เติม
ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเค เนื่องจากวาเนซ่าของผมไม่มีการ์ดนะครับ ก็เลย ตอนใช้ skill สองเนี่ยมันไม่มีลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับ ก็เลยยืมของแอตตามาใส่ก่อนมันจะได้ถึกๆนะครับผมจริงๆวาเนซ่าเนี่ยควรใส่เซต speed ไม่ก็โล่ดาวอะไรพวกนี้นะครับผมเซตที่ผมใส่ตอนนี้ก็คือของแอตตาเลยครับ ก็จะมีโล่ดาว speed ดาวนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ speed สี่ช่องไงก็จะเป็น speed ดาวก็ยังพอใช้ได้อยู่ แล้วก็ crit rate นะครับนะครับผมนี่คือของแอสตาเลยนะครับ ส่วนประดับก็ใส่ตามมีตามเกิดนะครับผม stat มาตอนนี้ก็นี่ฮะตามนี้ฮะจริงๆวาเนซ่าไม่ต้องเน้นอะไรมากเน้นให้มันเปิดก่อนแล้วก็เน้น def ก็ได้ครับ เน้น def ให้มันถึกๆ จะได้ buff ให้กับอาเจเมเลโอเลโอนาแบบเยอะๆเบิ่มๆนั่นเองนะครับผมมาดู skill กันนะครับ skill แรกเนี่ยให้ผล buff เพิ่ม เอช พี สอง กับพลังกับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับผมก็คือ ให้ เอช พี สอง กับเจเมเลโอเลโอนานะครับผมเจเมเลโอเนี่ยอาจจะได้ ulti บ่อยขึ้นนะครับถ้าเราไม่กลัวที่จะ ตายก่อนนะครับผมเพราะมีคงกระพันด้วยแหละนะครับผม ต่อไปครับ skill ที่สองก็คือผมอัพมาเต็มแล้วนะโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้พรแห่งการป้องกันกับพันธมิตรเป็นเวลาสอง turn พรแห่งการป้องกันคือ ฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดเมื่อต้านทานความเสียหายต่อศัตรูนั่นเองนะครับผมปรับมาเต็มนะครับต่อไป skill ทีเด็ดของเขาก็คือ skill ulti นะครับด้ายแดงแห่งโชคชะตานะครับน้องแมวนะครับให้ผลคงกระพันกับพันธมิตรเป็นเวลาสอง turn โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้าง debuff สองชนิดออกจากพันธมิตรตัวที่เลือกนะครับผมสามารถคงกระพันให้กับเจได้นะครับผมเจเมเลโอนี่ก็จะ god มากๆเลยเป็นทีมแบบอยู่ยงคงกระพันอมตะแมลงสาบเลยทีเดียวเชียวนะครับผมไอคงกระพันเนี่ยสอง turn ก็คือสอง turn แบบ ถึงถึง turn ของเจอีกทีหนึ่งถึง turn ของเจอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้คือสอง turn นะครับ อ่าส่วน skill ประสานก็คือล้างอมตะนั่นเองสำหรับ สมมุติว่าชามี่กับแอสตาทีมแดงฝั่งนู้นติดอมตะอยู่เราประสานไปใส่ตัวนั้นก็คือตุยเลยนะครับผมก็คือมันล้างอมตะไปเลยนะครับผม ต่อมา passive ครับหากพันธมิตรเป็นสายสีเขียวทั้งหมดนะครับจะให้ผลได้แห่งโชคชะตากับจอมเวท card defender ที่ทำ ที่พันธมิตรเริ่มต้นได้แห่งโชคชะตาให้ผลอมตะเป็นเวลาหนึ่ง turn นั่นเองนะครับก็คืออมตะเลย ก็คือมาถึงเจเมเลโอเลโอนาถ้าเกิดเล่นทีมเขียวล้วนก็จะอมตะเลยนั่นเองนะครับต่อมาสองดาวตอนนี้ผมทำสองดาวอยู่นะสองดาวก็คือเมื่อเริ่ม turn เพิ่มความคล่องตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ buff ความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ กับจอมเวท card defender คือเจเมเลโอของเราก็จะ เร็วขึ้นนะครับผมเร็วขึ้นด้วย passive ของวานเนซ่านะครับผมเป็นตัว support ที่แท้ true เลยแล้วถ้าเกิดห้าดาวแต่แต่นี่ของผมไม่ห้าดาวนะเอฟเอเหมือนสองดาวแต่ถ้าเกิดตัวเองตายจะเพิ่ม เอส พี แปด ให้กับพันธมิตรทุกคนนั่นเองผมผมจัดไปที่สองดาวนะครับส่วนการ์ดผมไม่ได้จัดมาใช้การ์ดเซลลี่แทนนะครับผมเซลลี่เนี่ยคือเมื่อใช้ skill สองจะให้ผล buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอามาสองดาวนะครับกับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลาสอง turn ก็คือให้แต่เจ๊อย่างเดียวเลยนะครับผมเป็นการ ให้เจ๊อย่างเดียวจริงๆนะครับเอาล่ะมาดู พี วี พี ตอนนี้ผมอันดับที่สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วมีเจ็ดดาบนะครับตอนนี้มาเจอทีมนี้ก่อนเลยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมที่ผมจัดมาเนี่ยจะชนะได้หรือเปล่าทีมที่ผมจัดมาอย่างนี้ครับตอนนี้สามแสนก็จริงแต่ใช้จริงๆผมไม่ถึง สามแสนนะเพราะว่าวันในซ่าของผมไม่ได้ใส่เซตแอตตาตอนนี้ก็เจเมเลโอ เก้าหมื่นแปดพัน อ๋อลืมบอกไปเจเมเลโอทำผ่านไลฟ์นะครับ เอ็ม เอ ที เค เจ็ดหมื่น พร้อมกับ crit rate ไปที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งร้อยกว่าๆได้แหละนะครับผม crit rate หนึ่งร้อยกับ เอ็ม เอ ที เค เจ็ดหมื่น ผมถือว่าโอเคแล้ว นะครับผมนอกนั้นก็ support เจเมเลโอตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมเจ๊ตายไปก่อนมีชุบมิโมเจ๊ยังไม่ตายมีคงกระพันวานเนซ่า แล้วก็รอเผาไหม้เรื่อยๆเลยนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะมาถึงก็มีโลชาลอตเจนขึ้นมาก่อนครับใส่ไม่ไม่เข้าอยู่แล้วครับต่อไปก็คือ buff buff ulti จากวานเนซ่าเนี่ยไอ้ buff ulti จากชาลอตเนี่ยก็เพิ่มไอ้นี่ เขาเรียกว่าเพิ่ม เพิ่มความต้านทานอีกนะครับผมเพิ่มเจาะเกาะอีกนะครับคือแบบเบิ่มๆเลยนะครับเราอาจใส่เจเมเลโอเลยก็ได้เพราะฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่มีตัวฮิวนะมีแต่ตัวโล่โอ้ดูดูดูเจเมเลโอดูเจเมเลโอเราประสานไปอีกทีนึงนี่คือตุยแน่นอนครับ ตุยครับ โคตรโหดแอตตาเข้าสู่ anti แล้วนะ แอตตาเข้าสู่ anti แล้วนะ flicker โยกมาตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับติดเผาไหม้ติดเผาไหม้ตายครับ แอตตาติดเผาไหม้ตายเลยครับ นี่คือระดับ top top tier นะครับผม buff ให้ครับเจเมเลโอเท่านั้นครับ ทุกตัวเนี่ย buff ให้เจเมเลโอตัวเดียวเท่านั้นครับ buff คงกระพัน <laughs> buff ให้หมด buff ให้หมดเนี่ยรีวิววันเนซ่ารีวิวเจก็ไม่รู้ไปครับเจ ตุ้ม เรียบครับ สรุปก็คือ
まだハンデが必要。
เรารีวิวเจนะครับคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวคลิปทีมเขียวล้วนน่าจะจัดหนักจัดเต็มอีกคลิปนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำของก่อนนะครับอ่ามาดูคนนี้บ้างอ่าทีมคล้ายๆเดิมเลย อ่าเรารีมาเจอคนไหนเอาคนนั้นเลยนะ เวอร์จริงเวอร์จริงๆในไลฟ์เขาเชียร์กันว่า เอ็ม บี เค เจ็ดหมื่น ไม่ยอมจริงๆไม่ยอมให้ไม่ยอมให้ไปไปต่อโอ้แต่เขามีโลตัสล้าง buff ครับมาดูกันว่าแต่ว่าเขาไม่มีแม่มดนะไม่มีแม่มดก็แอตตาก็ปั่นตอน turn แรกไม่ได้อยู่ดีนะ ก็ปั่นมาก็ไม่มี damage อยู่ดีนะครับเอาโลตัสมาล้าง buff ไปก็เท่านั้นครับเนี่ยฮะวันนี้เอ่อเจ๊ชาลอตของผม buff มาก็ล้าง buff ล้าง buff ที่ชาลอตทำไว้ตะกี้นี้แต่ก็เราก็มีโล่ชาลอตอยู่ดีครับ แล้ว buff ให้เจอย่างเดียวเลย buff เพิ่มเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดออนประสานไปเลยครับ ถ้ามิโมไม่คิดอะไรมากประสานไปเลยครับเดี๋ยว เอส พี เดี๋ยวก็รีขึ้นมาใหม่ครับ เอส พี เดี๋ยวก็รีขึ้นมาใหม่เนี่ย เอส พี กระเด้งกลับมาแล้วสอง นะครับแอตตาปั่นมา ไม่เป็นไรครับ เจเมเลโอก็ ต่อยใส่ใครไอ้ต่อยใส่โลตัสก่อนก็ได้เพื่อความกระชุ่มกระชวยนะครับผม เอาล่ะ ultimate skill จากจูเลียสมาเฉยๆครับเพราะสีเขียวชนะทางสีฟ้าอยู่แล้วนะ โอ้ตรงนี้สุดยอดไปเลยครับแล้วก็ buff ให้กับมิโมก็ได้ครับตรงนี้มิโมจะได้ เอส พี เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวมิโมจะได้ประสานกับเจเมเลโอไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้ อ่ะจริงๆอมตะก็ได้นะไอ้คงกระพันก็ได้นะแต่ว่าเรายังมีโล่อยู่นะครับผม เราคงกระพันก็เก็บไว้ใช้ก่อนก็ได้เราตีธรรมดา อันนี้เพิ่ม เอส พี ปึ๊บมาตรงนี้จริงๆอ่ะ คือ skill อ่ะดองไว้ได้เลยสำหรับคนที่โจมตีนะสำหรับคนที่โจมตี นะครับผม คนที่เป็นฝ่ายโจมตียังไงก็ได้เปรียบสำหรับทีมเขียวนะมันเลือกใช้ skill ได้นะครับผม มันเลือกใช้ skill ได้เนี่ยติดติดเผารัวๆ อันนี้วาเนซ่าเริ่มแย่แล้วจริงๆเราคงกระพันให้ตัวเองก็ได้นะคงกระพันให้ตัวเองก็จะได้ buff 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 ได้เรื่อยๆนะครับผม ทีนี้ เอส พี เต็มหมดยกเว้นตัวเองอ่ะ buff เอส พี กับตัวเองครับ เพิ่มมาจังหวะนี้อ่ะวาเนซ่ามาอีกครั้งหนึ่งอ่ะวาเนซ่าผมกลัวตายผม ผมไอ้นี่เลย ผมเอาผมคงกระพันให้ตัวเองครับ แล้วก็เจมิเลโอต่อย skill สองใส่แอตตาไปก่อน ไปลบโลแอตตาแอตตาติด anti ครับ แล้วก็โดนดึงดูดอยู่ครับมิโมข้อเสียของมิโมเนี่ยก็คือโดนดึงดูดมันจะเนี่ย มันจะฮิมันจะชุบชีวิตไม่ได้มันจะใช้ skill อะไรไม่ได้เลยโอ้โหโดนเผาตายหมดเลย โดนเผาตายหมดเนี่ยทีมนี้ทีมนี้เลยบอกว่ามันเป็นทีมที่ดีครับ gen ทั้ง เอส พี gen ทั้งโล่ gen ทั้ง คงกระพัน และก็เจเมเลโอเผาไหม้อีกเป็นทีมที่ดีมากๆครับ
まだハンデが必要か。
ดีมากๆจริงๆนะครับผม มาครับลุยกันต่อ ปึ๊บมาจังหวะนี้ โอ้โห รัวๆเลยไหม รัวๆเลยแหละอุ้ยตรงนี้น่าจะเจอแดงล้วนมั้งแล้ว ไหนขอลองดูหน่อยครับ เอาสองแสนเลยเหรอเมื่อกี้ไม่ได้ดู damage เลยเอาสองแสน เอาเรื่องจัดจริงๆฮะอ่าเจอทีมแดงล้วนบ้างครับแดงล้วนจะชนะหรือเปล่ามาดูกัน แดงล้วนจะชนะหรือเปล่ามาดูกันนะครับเราติดเผาไหม้ไปครับ แล้วก็ใส่นี้ ทีมแดงล้วนจะไม่มีพวกตัวล้าง buff นะครับผมเพราะฉะนั้น คิดได้เลยว่าเราคงกระพันให้กับ เจวันเนซ่าตัวเองเลยก็ได้หรือไม่ก็คงกระพันให้กับมิโมเลยก็ได้คงกระพันให้มิโมอาจจะดีกว่าเพราะว่ามิโมมันมีชุบแต่ว่าในเคสนี้ผมจะคงกระพันให้กับวานเนซ่าเองนะเพราะวานเนซ่าของผมน่าจะป่อมากๆนะครับตรงนี้ เอาล่ะเราเดินดุงดูดมาตรงนี้จริงๆเราประสานก็ได้โอ้ต่อยแรงจัด ต่อยแรงจัด ตรงนี้มีโมประสานเลยครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมติติดอมตะอย่างนี้แล้วใช่ป่ะติดอมตะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราอยากให้เขาตายอ่ะเราประสาน ประสานตรงวานเนซ่ากับชาลอตเนี่ยประสานให้ ให้ให้ ให้ให้ล้างอมตะไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ยิงเฉยๆครับรอเผาไหม้รอตูอย่างเดียวครับ เอาล่ะเรา buff ให้กับมิโมละกันนะครับผมเนี่ยมัน gen เอส พี ขึ้นมา เอส พี เกือบเต็มแล้วเนี่ย แล้วก็ buff ให้กับเจครับ เนี่ยผมไปเรื่อยๆเลยเรื่อยๆจริงๆแล้วเจเรายังมีอมตะอยู่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทุกคน เจเรายังมีอมตะไหนต่อยใส่ไอตาดิโอ้โห ต่อยใส่ไอตาโอ้โหของแท้เดี๋ยวไอตาติดเผาไหม้ก็ตุยแล้วเนี่ยแต่มันยังมีอมตะอยู่นะมันยังมีอมตะอยู่นะครับผมเนี่ยดีขึ้นมาโอเค โอเคถือว่าไอตาโดนเผาไหม้เปียไปติด anti ครับยังไงดีครับปาสานมาเปียมา ไลไลวี่แววที่จะแพ้เลยเนี่ย เอาเรื่องนะรอดูต่อยนะครับรอดูต่อย รอดูต่อยได้เลย จะต่อยใส่ไอต้าแรงขนาดไหนต้องเก็บ stack ก่อนนะเก็บ stack ก่อน เก็บ stack ไปเรื่อยๆลุกมาตรงนี้ โอเคเผาไหม้ยังไม่ยังไม่รุนแรงขนาดนั้นต่อยใส่เจ๊ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันฮิว นะครับ ตรงนี้อันเนี้ยติดดึงดูดมิโมอันนี้จะเป็นข้อเสียของมิโมเลยคือมิโมโดนดึงดูดอะใช้ skill อะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากตีธรรมดา เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรสักอย่างกับมิโมเนี่ย นะครับผมนี่ติดเผาไหม้ตายไปเลยนะครับผม ติดเผาไหม้ตายไปเลยนะครับผมเป็นไงตึงไหม ตึงไหมเขียวล้วนนะครับเขียวล้วนนะครับ วานเนซ่ามาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวคงกระพันให้กับเจ๊เลย ปึ๊บไป มาคงกระพันล้าง buff พร้อมกับพร้อมต่อยครับพร้อมต่อยครับตรงนี้ ตาชึมเปี้ยงแตกครับ นี่เรายังยังไม่ได้รีหาคนใน พี วี พี เลยเนี่ยนี่คือเราเจอใครเราตีอย่างนั้นแหละ เจเมโลทำ damage ไปแปดแสนสามนะครับผม โยยุใช่ติดโยยุ เออวิกี้วิกี้พี่บอกว่าอะไรไป <laughs> บอกผิดหรือเปล่าเนี่ย ติดอยู่โอ้โหนี่ นี่นี่นี่คนนี้ตึง คนนี้เราน่าจะแพ้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน real time พี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอรีวิวให้สุดก่อนอ่ะตอนนี้ตาสุดท้ายแล้วกันสำหรับคลิปสำหรับคลิปสำหรับคลิป นะครับ โอ้เรื่องนะ เจเมริโอบอกเลยว่าโคตรแข็งแกร่งนะครับผม ตั้งทีมแมลงสาบของแท้นะเนี่ย มาอันสุดท้ายอันนี้ก็ไม่ใช่แดงล้วนนะก็ถือว่าโอเคเขาไม่มีตัวล้าง buff ด้วยนะครับไม่มีตัวล้าง buff เนี่ยเอชาร์ลอตจะจะ โอ พี มากๆเพราะว่ามัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันดีนะครับผม มันมีทั้ง มีทั้งแบบลดความเสียหายทั้งเจาะเกาะนะครับผมเนี่ยแล้วดูเจ๊ต่อยเจาะเกาะนี่ นี่ดูไป ประสานไปอีกอ่ะ มิโมประสานไปอีกโอ้โหนี่ฮะเอาเรื่องฮะ เอาเรื่องครับบอกเลยฮะฮิวขึ้นมา ปึ๊บมาตรงนี้แล้วยังมีโล่อยู่ด้วยนะคือเขียวล้วนเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม แต่ต้องปั้นให้สุดพอสมควรนะครับปั้นให้สุดพอสมควรแล้วแจกเผาไหม้ไปเรื่อยๆครับ แจกเผาไหม้ไปเรื่อยๆเจ๊ต่อยมาบ้างครับตรงนี้ลบโล่ของเจ๊เมริโอเราฮะ เจ๊เมริโอเราขอต่อย ต่อยใส่ใครดี ต่อยใส่ชาลอตก่อนแล้วกันโอ้ทีมนี้ก็ค่อนข้างแข็งครับแต่ทีมนี้ก็แข็งอยู่แล้วแหละดูจากพลัง ดูจากพลังก็แข็งมากๆครับ ดูของเจ๊หน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ เดี๋ยวให้ดูของเจ๊ อันนี้ buff ให้ใครดี buff ให้มิโมแล้วกัน นะครับผม ตรงนี้เราไม่แน่ใจว่า แม่มดจะไอ้นี่เลยหรือเปล่าเรา ulti เลยก่อนเลยก็ได้นะ จริงๆต้องต้องอันต้องคงกระพันให้มิโมก่อนนะ จริงๆแล้วอ่ะเพราะว่ายังไง ยังไงเจเมริโอเราก็มีอมตะนะครับ ยังไงเจเมริโอเราก็มีอมตะเออต้องอย่าลืมจุดนี้เพราะว่าเจเมริโอเรามีอมตะอยู่แล้วนะครับ นะอัน ulti แม่มดมาแล้วปึ๊บเมื่อกี้เราต้องคงกระพันให้ให้ให้ ให้นี่เลย มิโมแต่ว่าแต่นี้เขา ulti โอเคคงกระพันถูกแล้วถ้าเขา ulti มานะไม่ได้ปั่นถ้าเขาปั่นมาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนี่ติดคงกระพันอยู่ครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรโอ้โหแต่โดนเจ๊ดึงดูดว่ะเสียดายกด ulti ใส่แอตตาไม่ได้นะครับจุดนี้ แล้วคงกระพันข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือแอตตาจะไม่ดูดเลือดกลับไปด้วยแอตตาจะไม่ดูดเลือดกลับไปนะครับ เดี๋ยวรอดูรอดู รอดูว่าทีนี้ถ้าแอตตาไม่ดูดเลือดกลับไปแต่ถึง turn ของ แต่ถึง turn ของแม่มดแอตตาก็จะรีเลือดกลับไปอยู่ดีนะครับตอนนี้ อันนี้ใกล้ตายแล้วโอ้โหแล้ว ต้อง เราประสานไปเลยดีไหมเนี่ย คิวสองก่อน ตั้งมานาสกินก่อน ปึ๊บไป โอ้ติดดึงดูดอีกแล้ว ดีไป อันนี้ถึง turn ของแม่มดอ่ะแอตตากลับมาเลือดเต็มนะครับอันนี้เราจะเสียเปรียบแล้ว อันนี้เราจะเสียเปรียบแล้ว ปั่นมาโอเคยังยืนไหวครับ ตรงนี้เจ๊ยังไงต่อยมาติดติดโล่ครับติดคงกระพันอยู่ด้วยมั้งเนี่ย buff มาอีก ปึ๊บมาตรงนี้โอเคถ้าหลอดตอนนี้คือ เรา buff ให้ วาเนซ่าก็ได้หรือ buff ให้ตัวเองก็ได้นะแต่วาเนซ่าใกล้ตุยแล้วนะต้องมาดูกันว่า จะไหวหรือเปล่าผมโดนดึงดูดด้วยนะบังคับต่อยธรรมดานะ ลองเลี้ยง เอส พี ของเจไว้ด้วยโอ้โหวาเนซ่าตายแต่ไม่เป็นไรมิโมมีชุบนะครับ มีโมชุบแต่ว่าเลือดตัวเองก็น้อยเหมือนกันไม่เป็นไรชุบไปก่อนเดี๋ยวตัวเองก็ตายแล้ว ชุบขึ้นมาครับณจุดๆนี้ บีบมามิโมตาย โอเคไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยถ้าเจอทีมไปโอ้โหฟาดทีนึงติดอมตะเลยแอตตาติด anti ครับตรงนี้ ต่อยมาปึ๊บมาโอ้โหเรียบร้อย ต้องลุ้นชาลอตอย่างเดียวฮะชาลอตเจนโล ทีนี้เขาจะ ยากหน่อย ต้องต่อยแล้ว ต้องต่อยแล้วจะได้รี return โอ้โหไม่ตายด้วย เรียบร้อยครับอย่างนี้แพ้แล้ว <laughs> อย่างนี้แพ้แล้ว เออโอเคมันจะมีจุดอ่อนอยู่นะถ้าถ้าเจอทีมเก่งๆมากๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ทีมผมก็ไม่ได้สุดอะไรมากมาย ผ่านมามีโล่อยู่ แล้วเราไม่มี mana skin แล้วด้วยนะครับปล่อยก็แตกไปนะครับโอเค นี่ก็คือข้อด้อยของทีมนี้นะครับผมว่าปิดเกมไม่ได้พลังเขาก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ มาเปิดให้หน่อยอันนี้คือสุ่มประดับ SSR แอล อาร์ ประดับนะนี่ประดับยี่สิบสามอันนะเปิดเลย ยี่สิบสามอัน
อันนี้เหรอ
เปิดอันนี้แล้วก็มีเปิดอันนี้ด้วยสองอันสุ่ม แอล อาร์ อยากได้พวกของ healer ไม่ก็ support อ่ะเอาอันนี้ก่อนยี่สิบสาม
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเหรอ นี่อาจเป็นไฮไลท์เดี๋ยวเอามาเออดวงเจระดับเก้าเก้าเก้าอยู่แล้ว เมาส์อยู่ไหนเมาส์หาย
เอามาไง
เมาส์หาย
เอาไง
มาละเมาส์หายใช้ใช่แล้วก็ยี่สิบสามเลยกดไปยี่สิบสามอันเลย
นี่เหรอ
จะมี แอล อาร์ ออกมาไหมมาดูกดเลย เฮ้ยแทงว่ะดูดิดูดิอะไรคลิกตรงนี้ได้ไหม เอช พี โอเคเฮ้ยยังยังดวงดีนะเนี่ยอ่าต่อไปสุ่ม แอล อาร์ กดออกมาเลย ออกอีกทีหนึ่งแล้วก็สุ่ม แอล อาร์ อยู่ไหนวะสองชิ้นนี้ อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าสุ่มประดับ แอล อาร์ สองชิ้น แล้วก็กดไปเลยใช่ปึ๊บ healer มีโอเค โอเค แค่เดียว
อันอื่นด้วยไหม
อันอื่นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนอันอื่นไม่น่าจะมีนะตอนนี้ เอ่อเลือกอุปกรณ์อันนี้ส่วนใหญ่เป็นเลือกว่ะ อันนี้ประดับอ้าวอันนี้ก็เหมือนกันเหรอ อ้าวอันนี้ด้วย อันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอันนี้แต่อันนี้ก่อน
นี้
อันนี้อะไรอุปกรณ์ไม่เอาเอาประดับอย่างเดียว อันนี้เอออันเดียว ไปไป จึ๊บ โอเคไม่เป็นไร ปึ๊บ